ยินดีต้อนรับสู่ Fulfill Circus คณะละครต้องสาปเทศกาลฮาโลวีนแห่งบางแพราชบุรี พาทุกคนหลุดเข้าไปในโลกเหนือจินตนาการ ระหว่างความแฟนตาซีและความสยองขวัญอันน่าขนลุก Fulfill Park บางแพ ปีนี้เล่นใหญ่ใส่สุดเต็มระบบยกทัพความอลังการมาคุ้มค่าเกินค่าบัตรเข้าชม พบกับโรงละครต้องสาปเปิดม่านสู่โชว์การแสดงเวทีครั้งใหม่ในทุกวันเสาร์อาทิตย์และ สามสิบเอ็ด ตุลานี้ค่ำคืนฮาโลวีนของคุณจะไม่มีวันลืมเพราะจะเป็นโชว์พิเศษรอบเดียวเท่านั้น บ้านผีสิงโซนไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยเขตต้องสาปที่ก้าวเข้าไปแล้วไม่มีทางรู้ได้เลยว่าจะเจอกับอะไร บอกได้คำเดียวว่าทำถึงโซนนี้ต้องไปดูกันเองค่ะ ดินแดนสุสานคำสาปที่ปกคลุมไปด้วยหมอกควันเดินเล่นหลอนๆแต่อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ โซนนี้ม้าหมุนต้องคำสาปอีกหนึ่งแลนด์มาร์คถ่ายรูปออกมาได้ feel หลอนปนสวยเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในหนังแฟนตาซีสยองขวัญ เทศกาลฮาโลวีนปีนี้ภายในงานคือตื่นตาตื่นใจมาก แต่ละโซนถูกออกแบบมาให้เหมือนเดินอยู่ท่ามกลางโลกเหนือจินตนาการ เนรมิตทุกอย่างออกมาได้อลังการ ค่าเข้าจันทร์ถึงศุกร์ หกสิบ บาท เสาร์อาทิตย์ แปดสิบ บาท สามารถเข้าบ้านผีสิงได้ครั้งละหนึ่งรอบ เด็กๆต้องมีผู้ปกครองเข้าด้วยนะคะ ค่าบัตรเข้าชมคือเดินเล่นได้ทุกโซน แต่ถ้าจะขึ้นม้าหมุนก็ สี่สิบ บาท ที่นี่เนี่ยเป็นทั้งลานสเก็ตแล้วก็คาเฟ่ร้านอาหาร เมนูอาหารเครื่องดื่มก็คือน่ารักเข้ากับเทศกาลไปหมด เมนูหลากหลายค่ะ เสิร์ฟมาอาลัง เครื่องดื่ม ขนมคือทำมาดีจริงๆ ใครหาที่เที่ยวอยู่แนะนำให้ไปลองเปิดประสบการณ์กันที่ Fulfill Park บางแพ